สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทศกาล นะครับของทัวร์นะ <laughs> เอ้ยทัวร์ก็ลงได้ตลอดนะครับสำหรับแพรวพราวแสงทอง topic ครับคือกรรมนะทำงานแล้ว แพรวซันไม่มีคนดูแต่ละคนทัศนคติแย่ที่สุดแย่หรือบ้งนี่แหละนะพอๆกัน ทัศนคติแย่นะครับ ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมามาด่าแล้วนะเพราะว่ามัน มันเป็น ความคิดส่วนตัวของแต่ละบุคคลเนาะ แต่คนที่มาคอมเมนต์ว่ากรรมกำลังทำงานเนี่ยคืออะไรก่อน กรรมคุณหรือเปล่า กรรมของคุณหรือเปล่า ไม่ใช่โยนกรรมมายัดเยียดให้กับศิลปินนะ บอกเลยไม่ใช่นะครับ คือแฟนคลับบางคนหรือคนที่ไม่เคยคิดจะชอบวงแสงทองเลยนะครับ ก็เข้ามากล่าวว่า คือสงสัยไง นะสงสัยเป็นคน อยากเรียนรู้อยากสงสัยอยากที่จะพัฒนาการสมองตัวเองก็เลยถามมาโจ้งๆเลยนะครับว่าทำไมตอนนี้แพรวพราวโดนกระแสดราม่าเยอะเลยเมื่อคืนไม่มีคนเพราะฝนตกหนักๆก็กระหน่ำซ้ำเติมเขาว่ากรรมทำงานแล้ว งงๆอ่ะแค่นี้ก็ยังเป็นประเด็นดราม่าเลยเฮ้อท้อแทนนะฮะ แล้วคุณรู้หรือยังว่า ทำไมแพรวพราวถึงเก่งและแกร่ง ที่คุณคิดว่าเขาเจอเนี่ยอาจจะเป็นแค่ส่วนน้อยทั้งๆที่ความจริงนะครับความจริง แพรวพราวแสงทองน้องซันวงศธร โดนเยอะมาก แต่ทำไมถึงอยู่ได้ทำไมถึงปังเอาปังเอาหน้าตาผ่องใสหน้าตาสวยขึ้นน้องซันหล่อขึ้นดูดีขึ้นเพราะอะไรรู้ป่ะครับ คือถ้าเรารู้จักศึกษาพุทธวจนะนะครับลองเปิด ปฏิจจสมุปบาทฟังนะครับเราก็จะรู้เลยว่า ชีวิตของคนเราเนี่ย มันสั้น ถ้าเราอยากจะทำอะไรให้มีความสุขอยากจะทำอะไรให้แฟนคลับแฟนเพลง เราก็เต็มที่เราก็จงตั้งใจอย่าไปยึดติดกับอะไรที่มัน ห้ามไม่ได้ อะไรที่มันห้ามไม่ได้นั่นก็คือความรู้สึกของคนเราไม่สามารถที่จะไปบังคับให้ใครมาชอบมารักเราได้ เราก็ต้องปล่อยเขาไปถูกไหม แต่บางคนน่ะ คือก็ประมาณว่า พิมพ์คอมเมนต์สนุกมือกันเลยนะการทำงานแล้วแพรวซันไม่มีคนดูนะครับคือแบบ มันจะมีช่วงหนึ่งที่ฝนตก ไอ้ช่วงฝนตกเนี่ยคนเข้ามาดูก่อนหน้านี้แล้วแต่พอตกปุ๊บเนี่ย คุณรู้ไหมว่าทำไมมันถึงปริมาณน้อยลง คุณน่าจะรู้นะคนที่มีการศึกษาคนที่เจริญแล้วเขาจะเข้าใจ เพราะว่ามนุษย์ก็ยังมีการเป็นห่วงตัวเองและรักตัวเอง นะครับ มีน้อยที่จะยืนตากฝนแล้วก็ดูศิลปินแสดง แต่ศิลปินเนี่ยเขาไม่ถอยอยู่แล้วเพราะเขาแสดงท่ามกลางฝนที่กำลังจะตกนะครับ แต่คนเนี่ยเขาถอยออกเพราะว่าหนึ่งเลยไม่ใช่ว่าเขาไม่ชอบแพรวๆนะไม่ชอบ ไม่ชอบน้องซันไม่ใช่ว่าเขาเนี่ยไม่ชอบทั้งสองคนแต่เขานะครับต้องการที่จะปกป้อง ลูกน้อยนะแล้วก็ปกป้องตัวเองเพราะบางคนเนี่ยไม่สบายก็ยังอยากจะมาดูวงแสงทองอยากจะมาดูลิเกซันอยากจะมาดูแพรวพราวว่าเอ้ยเขา featuring กันเขาน่ารักกันเหมือนที่เขาพูดกันหรือเปล่าสมคำล่ำลือหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่ว่าฝนมันตกนะครับมันจะเสี่ยงไหมกับ สภาพร่างกายอ่ะบางคนเป็นภูมิแพ้ นะอันนี้พูดถึงก่อนฝนตก บางคนเป็นภูมิแพ้ก็มาดูบางคนเป็นหวัดก็มาดูบางคนเอาลูกมาลูกเล็กเด็กแดงใช่ไหมฮะเอาเข้ามาดู ก็ดูอย่างเต็มที่อย่างใจจดใจจ่อ อันนี้คือก่อนหน้าฝนจะตกแต่ฝนมันตกปุ๊บคนก็ต้องหอบลูกหอบหลานคนก็ต้อง หอบสุขภาพของตัวเองกลับ เพื่อ อันดับหนึ่งเลยที่บอกเราต้องรักษาสุขภาพร่างกายเนี่ยเขาเรียกว่าคนคิดเป็นนะครับศิลปินเขาโวยวายหรือเปล่าวะ ฮะเฮ้ยกลับมาก่อนกลับมาก่อนมาดูก่อนมาดูกูก่อน ศิลปินเขาไม่โวยวายนะครับแพรวกับซันเขาเข้าใจเพราะว่านี่คือศิลปินที่เจริญแล้ว คนที่เจริญแล้วเนี่ยจะไม่มานั่งกัดคนอื่นมานั่งด่าคนนั้นว่าคนนี้เหน็บคนนั้นประชดคนนี้ไม่ครับต่อให้รวยแค่ไหนถ้าตรงนี้ยังเปลี่ยนไม่ได้นั่นก็คือสันดาน รวยไปก็เท่านั้นแหละ รวยแบบไม่มีบารมีรวยแบบไม่มีออร่ารวยแบบอ่าคืออาจจะเปรียบเทียบไปฟังนะครับเด็กสลัมนะ ต่อให้ชุบตัวจนรวยมันก็คือเด็กสลัม เราก็ต้องภูมิใจกับคำว่าสลัมที่มันเป็นกฎ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กฎแรงดึงดูดนะคือแรงกดดันน่ะแล้วก็ทำให้เปลี่ยนเป็นแรงผลักดันถีบตัวเองจากเด็กสลัมสู่ ไฮโซ แต่คำนิยามก็คือสลัมเหมือนเดิมเพราะว่าเราต้องอย่าลืมตัวว่าเรามาจากที่ไหน นะครับ ถูกไหมอันนี้คือเปรียบเปรยฟังก็เหมือนกับศิลปินอ่ะเราเป็นศิลปินนะครับหรือมนุษย์ทุกๆคนหรือแฟนคลับที่เข้ามาดูเขาก็คือมนุษย์เขาก็คือมีหัวใจเขาก็ต้องรักตัวเองฉะนั้นเนี่ยการรักตัวเองการโปรเทคตัวเองการที่ เอาลูกเอาหลานก่อนฝนตกน่ากลัวนะครับเป็นวงเป็นหวัดสุขภาพตัวเองสำคัญที่สุดเขาทำถูกต้องแล้ว แต่แฟนคลับบางคนนะครับ หรืออาจจะเป็นแฟนคลับกลุ่มไหนก็แล้วแต่เนี่ยที่ไม่ชอบแพรวพราวกับซัน ทำไมถึงไม่มีสมองนะ ทำไมถึงต้องมาโทษ แต่เรื่องของกรรม โทษว่ากรรมทำงานโทษว่าเขาเป็นอย่างนี้เพราะกรรมกำลังทำงานเขาเป็นแบบนี้เพราะบาปกรรมนะบาปกรรมอะไรก่อนนะคุณบาปกรรมอะไรก่อน บาปกรรมมือที่สามหรือยังไงฮะบ้าหรือเปล่า คุณรู้หรือเปล่าว่าคำว่ามือที่สามเนี่ย มันต้องเคลียร์จนจบนะเรื่องผัวเมียแล้วก็บุคคลที่สามต้องเคลียร์จบตอนนั้นแต่คุณรู้อะไรหรือเปล่าว่า ก่อนที่เขาจะมายืนจุดเนี้ยใน part ปัจจุบันเนี่ย มันผ่านมาก็นานแล้วมันกลับไปแก้ไขได้ได้ไหมถามหน่อยมันกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็ผ่านไปแต่อดีตมันก็คือสิ่งที่ทำไปเพราะมีเหตุผลของมันซึ่งเราก็ไม่สามารถไปล้วง นะครับไปงัด เอาเหตุผล ชักแม่น้ำทั้งห้ามาพูดมันไม่ได้นะครับเราต้อง ออยู่กับปัจจุบันดีที่สุดแล้วปัจจุบันเนี่ย นะมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นการแสดงแพรวๆก็โอเคมากๆของซันก็โอเคมากๆศิลปินทุกคนก็ตั้งใจนะครับทีมงานแสงไฟสีเสียง backdrop ฉากเวที stand ทุกอย่างโอเคหมดเลยถามว่าอีพวกเรื่องมากเนี่ยต้องการอะไรอีก ต้องการอะไรจากเขา นะก็ถือว่าปัญหามันไม่ได้เกิดจากตัวศิลปินหรอกนะศิลปินเนี่ยเขามีคุณภาพอยู่แล้วปัญหาเกิดจาก เอฟ ซี บางคนที่ไปยัดเยียดกรรมให้เขาไปยัดเยียดคำว่ากรรมให้เขาจนกลายเป็นว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้มีกรรมติดตัวหรือเปล่าทำไมศิลปินคนนี้กรรมหนักจังอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็บอกกรรมจากการที่ เอาผู้อื่นมาเป็นของตัวเองเป็นมือที่สามอะไรอย่างเงี้ยคือแบบฟังแล้วปวดหัวปวดจิตนะครับ ยัดเยียดกรรมกันเก่งเหลือเกินนะฮะเออก็ไม่เข้าใจนะครับ ถ้ากรรมมันทำงานแล้วแพรวพราวมีเงินใช้มีงานทำนะ มีคนหลายแสนหลายล้านคนที่เป็นกำลังใจให้กับแพรวพราวกับซันนะครับ เออ ยอมมีกรรมดีกว่าไหม คนรักเป็น เป็นพันเป็นเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับคนรักเยอะคนเกลียดไม่เท่าไหร่แต่ก็ไม่เอามาไว้ในชีวิตเพราะว่าเป็น toxic เป็นแห่งเรื่องราวของพลังลบพลังลบต่างๆที่เข้ามา กลุ่มเดียวกันก็ไปอยู่ด้วยกันเลยจบนะครับไม่ต้องไปสนใจ เราเอาแค่คนที่รักเราเข้ามานะเพราะคนที่รักเราคนที่ รู้ว่าเรามีออร่าขึ้นทั้งเรื่องของหน้าตานะครับเรื่องของการทำงานมีเงินใช้ทุกอย่างมาลัยน้ำใจมาเต็มนะ เราเอาคนพวกนี้ไว้ดีกว่าถูกไหมครับนะแล้วคนพวกนี้เขาไม่ยัดเยียดกรรมให้เราด้วยไม่ใช่พวกคนอื่นนะครับที่เป็นพวกที่ไม่เจริญยัง อยู่กับที่ยังดักดานนะครับเขาไปถึงไหนกันแล้วนะคุณป้า คุณป้าคุณลุงก็ไปถึงไหนกันแล้ว อย่าดักดานกับเรื่องเก่าๆครับ นะ ข่าวเก่าแล้วอัปเดตข่าวใหม่มั่งนะจ๊ะ โอเค วันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ